อันดับแรกนะคะ เราจะเลือกเมื่อคลิกก่อนนะคะ เป็นการเริ่มต้นนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาจุดตัวแมวไว้นะคะ ให้ไปที่ x ลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ y ลบหนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ แล้วก็ให้แมวเนี่ยหันไปในทิศทาง เก้าสิบ องศานะคะ จากนั้นนะคะ ครูก็จะใช้ให้มันรอสักหนึ่งวินาทีนะคะ เพื่อที่จะให้ก้าวไปข้างหน้านะคะ ครูให้มันก้าว สามร้อยห้าสิบเก้า นะคะ แล้วเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ ให้มันก้าวไป สามร้อยห้าสิบเก้า นะคะ มันก็จะเคลื่อนไปอยู่ข้างใต้ของส้มแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ คุณครูเนี่ยก็จะให้มันหันหน้าขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็คือหันหน้าไปศูนย์องศานั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะ มันก็จะเคลื่อนที่ไปนะคะ โดยหันไปข้างบนนะคะ ไปหาส้มแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ จากนั้นคุณครูก็จะให้มันนะคะ ก้าวนะคะ ก้าวเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ หรือว่าเคลื่อนที่ขึ้นไปข้างบนเนี่ย สองร้อยห้าสิบเก้า นะคะ มันจะเคลื่อนที่ไปหาส้มนะคะ ตามคำสั่งที่คุณครูได้สั่งไว้นั่นเองนะคะ